คะแนน
ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู เพื่อนห้องว่าจะได้เนี่ยยี่
นะครับ
บ้าน
เป็นคอก
คอก
ห้องคอกแพะ
คอกแพะ เฮ้ยมันอันตรายอะ
มันมีครับ
มันบ่มันมันบ่ นี่อย่างกับคนมึงอะ
มัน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 แยกคนครับ
อ่า
มันเนี่ย
เฮ้ยนี่น่ารักเลยเว้ย อันนี้ร้อยอย่าง
อันนี้เป็นลูกผสมบอแองโกบอ
อ่า
ลูกผสมแองโกบอ โกโก้มา ธันวาอันนี้ธันวาโอ้ขอด เดือนธันวาพอดี
อืม อันนี้อ่ะพันชาแนลนี่นะ
ครับพันคะแนน
โอ้เฮ้ยเขามันงามว่ะ
นี่
ชาแนล
ลีโอ ลีโอ
<laughs>
อ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ต้องอยู่ครับจะออกเมษาได้ครับ
ไหนครับ
สีขาวนี่นะแม่นี่นะ
อ่าแม่ขาวนี่เมษา
เมษาเย่ชาแนล
แม่นี่น่าจะเป็นเดือนหน้าเนี่ยทันละมันต้องอยู่สามเดือน สี่เดือนกับสามอาทิตย์ อ่ะเดี๋ยว
อันนี้กี่เดือนแล้วเนี่ย
อันนี้สองเดือนครับ สองเดือนกับสามวันโทษครับ
นี่ไง
นี่ประมาณสองเดือนสองเดือนกับห้าวัน
<laughs> เฮ้ย เออ ถ้าเขาเขามันเขามันเสี่ยงได้เหรอ
ได้ครับป้อนนมก็ได้
หมูนี่นะ
เพิ่งมันป้อนนมนะเขามีเวลาแล้วนะป้อนนมมันกินก็ได้
นี่นะ
โอ้โหนี่เร็ว โอ้
ตะกี้เขาบอกว่าสีแดงๆนี่ พันธุ์อย่างเหรอ
แดงๆนี่เป็น ไอ้ทีนี้เขาเนี่ยเป็นบอลกู
บอ
ครับพันบอเนี่ยพันบอเนี่ยเนี่ย
บอ
หัวขาวเขาข้อแดงที่มีสายขาวเนี่ย
อ๋อนี่นี่นี่บอแอนโกนี่
เขาแดงเนี่ยนี่คือปอพันลัก
ตัวนี้ปอนะ
ครับ
ตัวน้อยเดียวอ่ะ
แต่มันยังนุ่มอยู่น่าจะได้ขวบกว่า
อ๋อบอแอนโกสี
เดี๋ยวมัน
ลายแดงไอแดงล้วนนี่บอไปได้
ของก็ได้ ครับไปกันของเร็วๆจีทอง
ฮะ อ่าทองฝักสี่ฝักห้า
ทองอันนั้นธันวา
ทอง ตัวเด่น
นี่โกโก้มา
อืม
โกโก้นี่เร็ว
มึงเลี้ยงมันรู้เรื่องจี้เวลาขายมึงจะประสงสารมันก็ปะ
ก็มีอยู่แต่ว่าเขาก็ต้องเลี้ยงไม่ต้องขายมันแหละ
<laughs> ฮะ เอ๊ะ เพราะมันน่ารักอ่ะดูครับน่ารักดีอ่ะเออ
เขาแก้ม
ฮะ เออ
เดี๋ยวจะไป อันนี้ก็ท้องแฟดแน่นอนครับนี่เดี๋ยวรอถ้าแฟดเดี๋ยวมันน่าจะประมาณเดือนหน้า
เออ อืม
อืมไอ้เรื่อง ดูข้อหมูท้อง
อ่าถ้าจะอันนี้จะเริ่มจะผสมพันธุ์ละ
ฮะ
ยังไงตัวนั่นนะครับตัวเดียวๆนะ
ขี้มันเอาไปเปลี่ยนปุ๋ย
ที่มันก็เป็นปุ๋ยได้
แป้งเหรอโลเท่าไหรเขาขายชอบเท่าไหร
เขาก็ขายกันอยู่ที่สามสิบนะครับเต็มเต็มนะ
เต็มเต็มชอบนะ
เต็มกระสอบแบบนั้นนะครับเต็มเนี่ยมันง่ายมันมันเป็นเม็ดเนาะ
อืม
มันจะบอออกเหมือนนั่นนะ
มือ
มันง่ายมันมันบ่เป็นผงมันจะเป็นเม็ด ขี้แพะมันจะเป็นเม็ด
เออ
มันเป็นเม็ดเวลาเขาหวาน กูให้ปุ๋ยให้อย่างง่าย
อืม
นะครับ วันนี้กิน
นี่นะ ฮะ
เหม็น วันนี้กินเหม็นแค่นี้
ไม่เป็น
จะแห้ง
เออ
จะลงไอ้มานี่ได้กินเหรอ
เออ
กินขี้กินเยียวเหรอ
เออมีป่ะ
น่ะ จะแบบมีขี้
อ๋อ
เอาก็เอา อี เอ็ม มาสม น้ำให้กิน สมอาหารให้กิน
อ๋อ
ถ้าตัวใดนี่มันจะเริ่มมัน มันจะแกงหาง
อืม
เลี้ยงใหม่ๆนี่เอาพันธุ์พื้นเมืองมา ศึกษานิสัยมันก่อนพออาการมันก่อน
ถ้าเป็นไอ้ความนิยมถ้าเป็นเป็นตีเขาว่าไปขายนี่คนกินใช่ไหม
กินครับกิน
คนกินแล้วคนแบบไหนว่ากินอ่ะ
ตลาดตลาดจะมีอันดับแรกก็เป็น อ่า ดังมุสลิมมันเนาะเป็นจะกินเรื่อง
อ๋อ อ๋อถ้าเป็นคนเมืองเนี่ยบัดบัดบัดเตาได้เนาะโอ้กันง่ายๆนะ
การ ครับ เมืองก็เอ่อตอนนี้เปิดกันเริ่มนิยมกินกันครับภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานกินหมดละ
ฮะ อ๋อ
แถวบ้านเฮานี่ก็เริ่มนิยมเลี้ยงกันนักแล้วครับ
เริ่มเรื่อง
ตังพานตัง
เออ
เอ่อปลาแดด ปลาแดดก็มีนักเทิงแถวเทิงก็มีนัก
อืม
ยังยังชุดเนี่ยผมก็ไปซื้อมาจาก พาน
หืม
ชุดนี้ก็มาจาก เอ่อ
ฮะ
ตังเงะ ผสมมัน
นี่ไง โหมันนึกถึงไอ้ งัวบราซิลเนี่ยนะปะ
อ่าถ้าจะเป็นหูยาวๆเนี่ยจะเป็น
เหมือนงัว
สามีสามีจะหูยาว
เออ เหมือนไอ้งัวพันธุ์บราซิลเนี่ย
ครับ
เออ ฮิฮิโกโก้ตัวไหนโกโก้เนี่ย
ตัวนี้โกโก้
โกโก้โกโก้โกโก้อ่ะเข้ามา
โกโก้ โก้มาเร็ว มาเร็ว
อ่ะเข้ามา
โปรแกรมเร็ว
อืม
นี่โกโก้
โกโก้ ไอ้เลี้ยงกี้เนี่ยน่าจะตัดใจขายยากของเบย
แต่ถ้าเป็นตัวแม่ผมก็เก็บไว้ทำพันธุ์ต่อขยายพันธุ์เพิ่ม
อืม โกโก้นี่ตัวผู้
อันนี้ผมเอามา
อย่างโกโก้เนี่ยถ้าเขาถามซื้อตอนเนี้ยแต่ใดเนี่ยโกโก้เนี่ย
ซื้อมา ตอนนี้ก็สองพันขึ้นนะครับ
นี่นะ
สองเดือนก็สองพันขึ้นแล้ว
อ๋อ
ถ้ามันรูปลักษณะมันงามอ่ะ ทรงมันดีมันยาวมันสูง
เออ
ตัน ขาใหญ่
อืม อืม
จะเป็นปอพันธุ์ได้ดี
นี่นะ
ครับอย่างเงี้ยเนี่ยลักษณะเนี่ย สายแดงห้องสายแดง
ไอไอไอแพะนี่มัน
สายแดง
เป็นห้องว่าเราเดียวกันนี่มันจะลงเราเหมือนไก่กันวะ ถ้า
บ่เป็นยังครับ
ถ้าไก่เนี่ย ไก่จนเนี่ยนะถ้า มันผสมกันในญาติพี่น้องเนี่ยมันจะมันดีไง
แม่แม่นี่ก็เหมือนกัน
อันนี้เหมือนกันก็
เหมือนกันเลือดชิดเหมือนกัน
เอาเลยชิด
มันจะไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยนี่แม่โกโก้เนี่ยกะ
ครับแม่โกโก้
อ๋อนี่นี่
ใจพ่อแม่ทันวะ
ฮะอ๋อนี่ธันวา
แม่ธันวาแม่ธันวาแม่โกโก้นี่
คือคือคือแม่ของธันวาเนี่ยธันวาเนี่ยลูกมัน
ครับ
แล้วตอนนี้ในในแม่มันนี่ต้องยังอยู่
ยังยังยังครับน่าจะเดือนหน้าเดือนหน้านี่เริ่มทับละ
อ่า เฮ้ยธันวา
เดือนหน้าเริ่มทับนี่ มีนะเมษาพฤษภามิถุนากรกฎากรกฎานี่ออกอีก
ธันวา
ชุดหนึ่ง
อ่า
ตัวเนี้ย
ธันวาธันวา
ถ้าครบกรกฎานี่ผมก็จะได้หนึ่งปีพอดี
อ่า
ก็จะได้ลูกอยู่ สี่ห้า รีบมา รีบมานี่
เลข อืม
โอ้โห
อันนี้ถือว่าอนาคตพอพันธุ์ก่อน
อันนี้มันบ่มีเขาครับ
อืม
มันพิมพ์บ่ค่อยนิยมเท่าไหร่ ขายกิโลอย่างเดียวเอากระโหลกมันไว้โชว์ไว้เขามันอ่ะ มันก็ขายเขาได้อีกต่างหาก
นี่นะ
ครับ เขาก็ขายได้
น้องมะลิตอนนี้ชื่อมะลิ <laughs> กินมันเลือกเลยว่ะ
กินทุกอย่างครับแพะนี่แบบนี้การที่ว่า
มาลิมาลิ
คอกคอกไหนมันต้องมีพันนมติดไว้เพื่อถ้ามันออกมาแฝดสามเนี่ยเขาจะได้เอานมตัวเนี้ย
มาลิ ฮะ
ไว้ป้อน
ไปป้อนลูกมันเนี่ย
อ่าป้อนตัวอื่นนะครับ
อ่า
ต้องเอาไว้ป้อนตัวอื่น ถ้าบางอันนี่เขาก็ต้องลงทุนซื้อนม
มาลิมาลิ เฮ้
เนี่ยตลาดต่อไปน่าจะเอาไว้โชว์ตัว ถ้ามันออกลูกมาถ้าจะมีช่วงใกล้ปีใหม่นะมีงานเนี่ย
อืม
เขาก็ฝึกมันกินนมแต่น้อยเลยไปถึงออกบูธเลย ขวดสิบบาทสิบบาท ขึ้นคอกไปขึ้นคอกเร็วเร็ว ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 ขึ้นคอกไปเร็ว ไปไปไป รีบไป ไปขึ้นคอกเร็ว ไปขึ้นคอกเลยไปไป ไปขึ้นคอกเร็ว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 ไปเลย ไปไป ไปมานี่ มานี่ขึ้นคอกเร็ว
มาลิเร็ว
ขึ้นคอกเร็วไป ขึ้นเร็ว
อืม
ไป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  มานี่ไหม